เหรียญสองบาทสีเงินรับซื้อราคาหลักพันบาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทเป็นแบบไหน มีทั้งแบบหายากและแบบหาง่ายนะครับ เอาเฉพาะที่เพจผมช่องผมรับซื้อนะครับ ใครที่สนใจก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เหรียญสองบาทสีเงินผลิตออกมานะครับ สามปีพศเท่านั้น ปี สี่แปด สี่เก้า แล้วก็ปี ห้าสิบ นะครับ เนี่ยปี ห้าสิบ ผมได้มาเป็นถุงเลยนะครับ ยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับ ผมรับซื้อ ปี ห้าสิบ เท่านั้นนะครับ ปี สี่แปด สี่เก้า ยังไม่ได้รับนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือปี ห้าสิบ นะครับ ปี ห้าสิบ ล้วนๆนะครับ ที่ ที่ ที่ผมรับซื้อนะครับ ในถุงนี้ประมาณ ประมาณร้อยกว่าเหรียญนะครับ นี่นะครับ จะเป็นปี ห้าสิบ หมดเลยนะครับ ยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับ ปี ห้าสิบ อันนี้ก็คือหาหาได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ผมรับซื้อตอนนี้เหรียญละ สามบาทห้าสิบ ถึง สี่บาทนะครับ เอาง่ายๆก็คือ สองบาทสีเงินปี ห้าสิบ ราคารับซื้อตอนนี้เหรียญละไม่เกิน สี่บาทนะครับ อันนี้คือ คือแบบที่หาง่ายนะครับ สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ปี สี่แปด สี่เก้า ยังไม่รับนะครับ นี่นะครับ ปี ห้าสิบ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ เน้นรับซื้อครั้งละเยอะๆนะครับ มีเหรียญสองเหรียญส่งมาขายไม่คุ้มนะครับ ถ้ามีเป็นร้อยส่งมาขายจะคุ้มค่ากว่านะครับ อันนี้ก็คือได้มาเมื่อวานนะครับ ยัง ยังไม่ได้แกะออกจากถุงยังไม่ได้นับเลยนะครับ แต่ว่าน้องเขาที่ซื้อขายกันประจำเขาแจ้งมาว่าร้อยกว่าเหรียญนะครับ อันนี้คือ คือแบบหาง่ายนะครับสองบาทสีเงินปี ห้าสิบ รับซื้อเหรียญละไม่เกิน สี่บาทนะครับ คราวนี้มาดูแบบหายากนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นโชคดีนะครับ ที่มีตัวอย่างเหรียญจริงให้ดูนะครับ จะได้แบบพยายามอธิบายให้เข้าใจกันกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่า บางทีไม่มีเหรียญไม่มีตัวอย่างจริงก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับ ขนาดผมมีเหรียญจริงๆให้ดูอธิบายบ่อยๆ ยังไม่เข้าใจกันอีกเยอะเลยนะครับ เหรียญสองบาทเหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เป็นเหรียญสองบาทสีเงินเหมือนกันนะครับ คือสองบาทสีเงินนะครับ คุณสมบัติทั่วไปปกตินะครับเนี่ยแม่เหล็กดูดติดนะครับ อันนี้คือคือคือดูดติดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ก็ดูดติดเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ดูดติดนะครับสองบาทสีเงินนะครับ นะสองบาทชัดเจนนะครับ สีเงิน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ จุดสังเกตนะครับ เหรียญนี้สองบาทปกติถ้าเป็นปีห้าเจ็ดนะครับ จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ สีทอง ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับคือคืออธิบายนิดนึงนะครับ สองบาทสีเงินปีห้าสิบเป็นปีสุดท้ายของของสีเงินนะครับพอเริ่มเป็นปีห้าหนึ่งถึงปัจจุบันจะเป็นสีทองหมดเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับไม่ว่าจะเป็นปีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบจนถึงปีหกหนึ่งของในหลวงรัชกาลที่สิบก็เป็นสีทองนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ สองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเหรียญนี้ปกติเป็นสีทองนะครับแต่ว่า มีการพบเจอนะครับเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับก็คือเหรียญผิดเนื้อนั่นเองนะครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับก็คือถ้าใครมีเหรียญสองบาทสีเงินตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไปนะครับ เนี่ยสีเงินตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไปนะครับ ต้องเป็นสีเงินปีห้าหนึ่งขึ้นไปแล้วแม่เหล็กดูดติดแบบนี้แบบนี้นะครับ เนี่ยดูดติดแบบนี้นะครับผมรับซื้อเหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับเสริมอีกนิดนึงนะครับมีหลายๆท่านบางคอมเมนต์บอกว่า ทำไมผมไม่บอกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มเบี้ยวนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตดูดีๆเหรียญก็คือมันไม่ได้ center นะครับ เห็นไหมครับแต่ว่าจุดสำคัญอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นการปั๊มเบี้ยวนะครับจุดหลักๆในการรับซื้อนะครับคือผมรับซื้อเหรียญผิดเนื้อเหรียญบางเหรียญที่มีการพบเจอนะครับมันไม่ได้ปั๊มเบี้ยวนะครับมันได้ center ปกตินะครับก็คือเราจะตรวจสอบไม่ได้ จุดสังเกตง่ายๆก็คือเป็นเหรียญสองบาทสีเงินตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไปแล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับจะปั๊มเบี้ยวหรือไม่เบี้ยวก็ได้รับซื้อหมดนะครับถ้าเกิดว่า สีเงินปีห้าหนึ่งขึ้นไปแล้วแม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อนะครับต้องการที่จะขายถ่ายรูปถ่ายคลิปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับรับซื้อจริงติดต่อได้มีเหรียญจริงๆให้ดูด้วยนะครับอันนี้ของแท้นะครับสองบาทสีเงินปีห้าเจ็ดแม่เหล็กดูดติดรับซื้อ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ